กระทรวงวัฒนธรรม ปลุกพลังรัก มอบรางวัล วันภาษาไทยแห่งชาติ 2568 อาจารย์พยัพ ครูสลา นำทีมศิลปินรับรางวัลเพชรในเพลง กระทรวงวัฒนธรรม จัดงาน วันภาษาไทยแห่งชาติ พ.ศ. 2568 ภายใต้แนวคิด ร่วมสืบสานภาษาไทย ภาษาของชาติ ปลูกปัญญาด้านภาษาอย่างยั่งยืน โดยมีนายประสพ เรียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธาน พร้อมนายพนมบุตร จันทโชติ อธิบดีกรมศิลปากร นางยุทธิกา อิศรางกูร ณ อยุธยา อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมด้วยผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ศิลปิน ดารา นักร้อง และผู้รับรางวัล เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช 2568 เข้าร่วม ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
รางวัลดีๆครับ ว่ายังยิ่งได้ส่งเสริมในเรื่องของภาษาไทย นะครับ ของเหล่าศิลปินทั้งหลายและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและภาษาไทยเราด้วยครับ วันนี้นะครับก็ภูมิใจครับที่ Notty Freedom นะครับได้รับรางวัลนะครับ ในเพลงสู้ชีวิตครับซึ่งเป็นบทประพันธ์ของผมได้มอบให้กับ Notty Freedom รู้สึกภูมิใจมากครับเขาในค่าย Freedom ครับขอบคุณครับขอบคุณ
เป็นไงคะเพลงนี้ของเราได้รางวัลด้วย
สำหรับเพลงนี้ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกรมศิลปากรนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับเพลงสู้ชีวิตนะครับผม เพลงนี้ ได้เรียบเรียงได้ ประพันธ์ขึ้นมานะครับเพื่อให้กำลังใจ คนที่กำลังท้อแท้อยู่ในช่วงนี้ อยู่ในทุกวิกฤตที่กำลังเผชิญกับชีวิตนะครับก็ อย่าเพิ่งไปท้อมันครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับ อยากให้สู้ๆกันไปครับ
อาจารย์ก็ถามถึงการแต่งเพลงตอนนี้หน่อยค่ะว่ามันแตกต่างกับแต่ก่อนหรืออะไรยังไหมคะ
การแต่งเพลงนะครับผมเขียนจากจิตวิญญาณเขียนจากความรู้สึก นะครับของคนทั่วโลกเดียวว่าทุกคนเกิดมาต้องสู้ชีวิตอย่าไปท้อแท้มัน เราต้องอยู่กันมาให้ได้ครับยิ่งตอนนี้นะครับเราพูดถึงเมืองไทยเราบ้านเราเหตุการณ์วิกฤตตรงนี้ครับเราต้องต่อสู้ไปด้วยกันและไม่นานเกินรอครับผมกลับไปวันนี้ครับผมเขียนเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นดินทองของไทยครับระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ
คือตอนนี้ก็เริ่มแต่งเสร็จแล้ว
แต่งเสร็จแล้วครับ
เตรียมตอนไหนคะออก
พรุ่งนี้ออกแล้วครับ
โอ้ไวเลย
พรุ่งนี้ออกแล้วครับ
งานด่วนเลย
ติดตามด่วนเลยนะครับนะฮะแผ่นดินทองของไทยครับผมก็น็อตตี้ฟรีดอมและไข่มาริโอน่าครับนะฮะ
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะกับเพลงนี้
เพลงนี้เขียนจากความรู้สึกนะที่เราสูญเสียนะครับถ้าพูดถึงเพลงแผ่นดินทองของไทยนะครับ ใช้เวลาเขียนชั่วโมงกว่าๆครับเพราะเหตุการณ์มันวิกฤตครับนะฮะ ฝากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศฝากพี่น้องทหารที่ดูแลบ้านเมืองปกป้องแผ่นดินนะครับให้คนไทยเราจะมียืนหยัดอยู่ให้ได้และสู้กันมาให้ได้ครับอย่าท้อครับทุกคนชาวไทยเป็นกำลังใจกับพี่น้องทหารทุกคนครับ
อาจารย์คะแล้วเรื่องภาษากับคำหรืออะไรแบบสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยค่ะ เวลาคำมันพลิกแพลงหรืออะไรภาษาไทยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ
มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่อย่าลืมว่ารากเหง้าของไทยเรายังคงดั้งเดิมอยู่นะครับภาษาไทยยังยืนหยัดอยู่ดั้งเดิมแต่จะมาเปลี่ยนแปลงกันบ้างอาจจะไม่ผิดเพี้ยนกันบ้างแต่ก็ยังคงเขาคงเดิมอยู่เสมอครับนะฮะ
อ่ะแล้วจะแต่งพรุ่งนี้จะได้ฟังกันกี่โมงคะ
ผมแต่งคืนนี้ได้กลับไปจากงานนี้ไปอัดเสียงแล้ว แล้วพรุ่งนี้ออกเลยครับ
ใครร้องใครบ้างคะ
ผมกับน็อตตี้ฟรีดอมครับน็อตตี้ฟรีดอมร้องครับนะฮะ
คู่กัน
ร้องคู่กันครับ
ครับ
แผ่นดินทองของไทย ครับ
งั้นฝากเลยค่ะติดตามในช่องทางไหนอะไรยังไงได้บ้าง
ในช่อง
ในช่อง Freedom Music Official นะครับยังไงก็ search เข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับแล้วก็ search ว่า Freedom Music Official หรือเป็นแฟนเพจ Facebook ก็ Freedom Music Official เช่นกันครับผมเข้าไปทักทายกันได้ครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยว
ครับ
insert
ครับ